Redmi Note 14 Pro และ Pro Plus เผยโฉมชัดๆ ครั้งแรก มาพร้อมกับเตรียมการเปิดตัวทั่วโลกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
Xiaomi เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือซีรีส์ใหม่นั่นก็คือ Redmi Note 14 Pro นะครับในประเทศจีนในช่วงประมาณแบบไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยได้มีการเปิดเผยโฉมหน้าแล้วแหละหน้าตาจะยังไงอะไรอย่างนี้นะครับตัวโฉมหน้าที่เขาเปิดเผยเนี่ยจะเป็นตัว Redmi Note 14 Pro Plus ซึ่งสีที่เห็นนะครับออกขาวๆหน่อยชื่อว่า Miller Post Proclinical White อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าอ่านไม่ผิดนะ มาให้เห็นกันนะครับก่อนที่จะเปิดตัวแล้วเนาะเราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยว่าจะประมาณไหนนะครับสำหรับ Redmi Note 14 Pro Plus ตัวท็อปตัวเนี้ยของซีรีส์นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลนะครับขอบโค้ง และกล้องหน้าแบบเจาะรูนะครับกล้องหลังเป็นโมดูลขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมนะครับกึ่งกลางเป็นวงกลมเนาะ ก็จะมีในส่วนของกล้องหลังนะครับ3ตัวมีไฟแฟลช1ดวงแล้วก็จะมีในส่วนของ texture นะครับพิเศษบนวงกลมรอบโมดูลของกล้องด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของ Redmi Note 14 Pro ตัวเนี้ยแบบไม่ Plus เนี่ยก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือ Phantom Blue นะครับแล้วก็ Twilight Purple ก็จะมีแบบเฮ้ยสีที่หลากหลายขึ้นในรุ่นที่ไม่ Plus เนาะก็แบบรุ่นพี่มีอีกแบบนึงอ่ะรุ่นน้องโชว์อีกแบบนึงเข้าไปนะครับโดยทั้งสองรุ่นนะครับจะรับการยืนยันแล้วล่ะจะมาพร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น การทนทานต่อแรงกระแทกและ จะได้รับการสนับสนุนนะครับด้านซอฟต์แวร์ยาวนานนะครับสำหรับ Redmi Note 14 Pro ที่ยังมีข่าวลือว่าจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7s Gen 3 นะครับ ส่วนกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลครับการชาร์จที่เร็ว 90 วัตต์โดยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในตลาด แบบทั่วไป global อะไรเงี้ยนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนสำหรับแฟนๆ Xiaomi นะครับ Redmi ที่อยากจะได้มือถือ Redmi รุ่นใหม่เนาะก็เต็มได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตกันใครที่มีความเห็นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับมาพูดคุยกัน
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย